มีคนสงสัยเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครเจ้ากรรมนายเวรเป็นวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเป็นผีหรือทำไมเจ้ากรรมนายเวรน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอผมอธิบายให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะวันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังแล้วจะมีการทดลองอะไรบางอย่างให้ดูนะครับแล้วก็มีคนถามอีกว่าแล้วเราจะเปลี่ยนกรรมทำให้รวยได้ไหมนะครับมีวิธีอะไรบ้างนะครับที่เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการเปลี่ยนกรรมทำให้รวยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบะกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับเพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปเท่ากับได้ร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับรายได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมแล้วทยอยไปสร้างนะครับก็คือโครงการในปีหกหกนี้กะว่าจะสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรนะครับไว้ที่พุทธสถานเป็นพุทธบูชานะครับที่อ่าก็คือ ไว้ที่พุทธสถานนี้แหละฮะว่าอ่าให้ทุกคนได้ร่วมสร้างบารมีกับผมด้วยนะครับจะให้องค์พญานาคนะครับร่วมให้สมบัติพญานาคแก่ทุกคนนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้นะจะสำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่ทุกคนจะรับชมที่โลกติดตามคลิปเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับจะมาพูดถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะครับว่าเจ้ากรรมนายเวรทำไมหลายๆคนชอบพูดจังเลยว่าเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรตามเจ้ากรรมนายเวรอย่างนู้นเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้เจ้ากรรมนายเวรน่ากลัวขนาดนั้นเชียวเหรออะไรเงี้ยครับเจ้ากรรมนายเวรเป็นผีเหรอเจ้ากรรมนายเวรเป็นวิญญาณเหรอเงี้ยคืออย่างนี้นะครับจะอธิบายให้ฟังแบบอ่าทดลองให้ดูนะครับสมมตินะฮะยกตัวอย่างอันนี้นะครับ สมมติเนี่ยนะฮะคือแก้วนี้คือโลกนะฮะเป็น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 โลกโลกของเราเนี่ยนะครับส่วนไฟเนี่ยเป็นเหมือนเจ้ากรรมเป็นเหมือนเป็นเหมือนคนที่เราเคยทำกรรมกับเขาไว้ในอดีตชาตินะสมมติเนี่ยคนเนี้ยดวงไฟเนี่ยเป็นเป็นไส้เทียน แล้วเราไปทำให้เขาโกรธทำให้เขาแค้น ความแค้นความโกรธเป็นเปลวไฟนะครับเมื่อเปลวไฟมัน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 อ่าก็เรียกอะไรเวลามันมันเกิดความเผาไหม้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็คือความร้อนก็คือโทสะนั่นเองครับแล้วเมื่อเขาตายจากโลกนี้ไปนะครับคือสมมติคนที่เป็นเปลวไฟเนี่ยเขาร้อนแล้วเขาโกรธแค้นเราเราทำกรรมเขาไว้มากใช่ไหมว่าจะเป็นการไปโกงเขาจนเขาต้องฆ่าตัวตายไปฆ่าเขาไว้ไปผิดลูกผิดเมียเขาไปทำทุบตีทำร้ายเขาโดยให้เขารู้สึกว่าอ่ารู้สึกต้องต้องทำอะไรแบบโกรธแค้นเราสารพัดนะฮะไม่ว่าจะอะไรก็ตามกรรมใดก็ตามที่เราไปทำเขาไว้เนี่ย เมื่อเขาตายไปเนี่ยก็คือดวงไฟก็คือมอดไปนะดวงจิตคือชีวิตเขาก็มอดไปถามว่าเรามองไม่เห็นไฟแล้วใช่ไหมครับแต่ถามว่าในแก้วเนี่ย ในโลกเนี่ยถามว่าอะไรยังอยู่ไหมเมื่อดวงไฟมันหายไปแล้วที่อยู่คืออะไรในนี้ทุกคนบอกว่าก็น่าจะเป็นควันไฟที่อยู่ในนี้แต่เรามองไม่เห็นใช่ไหมครับดังนั้นเหมือนกันคนที่เขาเราไปทำกรรมเขาไว้เนี่ยดวงจิตเขาเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่ในโลกเพราะเป็นพลังงานดังนั้นสสารที่อยู่ในโลกก็ย่อมอยู่ในโลกมันไม่สามารถจะหนีออกจากนอกโลกได้ไม่ว่าจะเป็นพลังงานความร้อนพลังงานไฟพลังงานทุกอย่างน้ำทุกอย่างสสารทุกอย่างมันก็จะวนเวียนอยู่ในโลกก็เหมือนวัฏฏะสงสาร แล้วถามว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยสมมติเราไปทำเขาไว้เนี่ย แล้วเขาเป็นวิญญาณเป็นผีมาตามจองเวรเราเหรออะไรเงี้ยนะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะคือเวลาอ่าดวงจิตเราเนี่ยนะเหมือนกับคลื่นพลังงาน อ่าเอาง่ายๆเหมือนกับคลื่นวิทยุอย่างหนึ่งเมื่อเราไปทำกรรมกับเขาไว้สมมติเราคนนี้ได้ได้ไปฆ่าคนนี้ไว้ด้วยความที่รู้สึกว่าเราโกรธแค้นเขาเขาเราเรารู้สึกว่าเนี่ย มันเราไม่ชอบขี้หน้ามันแล้วก็ปรับไปฆ่าเขาตายสมมตินะแล้วเขาก็โกรธแค้นเราที่เราไปทำร้ายเขาจนถึงเขาฉีดถึงแก่ชีวิตแล้วก็ตาม พอเขาโกรธแค้นเราเขาก็จองเวรดวงจิตเขาก็เพ่งมาที่เราจดจำเราไว้ที่ที่ที่ความแค้นเอาไว้อาฆาตแค้นนั่นเรียกอาฆาตแค้น เมื่อเขาอาฆาตแค้นเนี่ยความแค้นมันฝังไม่ใช่ฝังแค่ในสมองมันไปฝังอยู่ในดวงจิตของเขาเหมือนกับว่าเวลาสมมติเราได้ยินเสียงเพลงเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเพลงเนี่ยนักร้องคนไหนอ๋อเพลงนี้นักร้องคนไหนถามว่า ทำไมเราถึงจำได้ก็เพราะเราเคยฟังนักร้องคนนี้ร้องเมื่อในฟังคนนักร้องคนนี้ร้องเมื่อพอมีเพลงคนนี้ขึ้นเรารู้อ๋อคนนี้เบิร์ดคนนี้อ่าคนนี้คนนู้นคนคนนี้คนนี้โบกี้ไลออนคนนี้อะไรชื่ออะไรก็ว่าไปคนนี้เดอะทอยหรืออะไรก็ตาม เรารู้เพราะเราเคยฟัง ก็เหมือนกันเจ้ากรรมนายเวรคือคนที่เราเคยไปทำกรรมกับเขาไว้เขาก็จดจำเราแต่ถามว่าเขาจดจำเราแล้วเขาตามมาเราได้ตามมาจองเวรเราได้ยังไงยกตัวอย่างเหมือนกับเวลาสถานีวิทยุเขาปล่อยคลื่นมาคลื่นวิทยุมานะครับเมื่อเขาปล่อยคลื่นวิทยุมาแล้วเนี่ยถามว่าเขาปล่อยมาเจาะจงมาที่คลื่นวิทยุบ้านเราเหรอมันไม่ใช่ครับเขาก็ปล่อยกระจายไปทั่วครับแต่เมื่อเราหมุนคลื่นวิทยุหาคลื่นวิทยุอ่ะสมมติเราเลือกเก้าสิบสามพอเราหมุนอ่าหมุนเก้าสิบสามปุ๊บ คลื่นเก้าสิบสามก็เข้ามาในวิทยุเราเราก็ฟังเพลงได้เหมือนกันครับ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เขาก็ล่องลอยไปแต่เขาก็จะไปหาว่าตัวเราเนี่ยคนเนี้ยในกอในขอเนี่ยมันเนี่ยไปเกิดที่ไหนมันก็ตามดวงจิตนั้นไปเมื่อความดวงจิตลงไปมันเหมือนกับโดนโดนสัญลักษณ์บางอย่างโดนโดนเครื่องติดตามตัวครับเกาะติดถามว่ากรรมเวลาเราทำกรรมอะไรไว้เนี่ยมันเหมือนมีพลังงานเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะฝังอยู่ที่คนทำด้วยนะครับดังนั้นถามว่าเราไปทำกรรมเขาไว้เราเหมือนกับเราไม่จำแต่จริงๆแล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกมันจำนะฮะ คนที่เราเคยทำเราก็จำว่าเราเคยทำเขาเขาก็จำว่าเขาโดนเราทำดังนั้นถามว่าเมื่อเราทั้งคนจำและคนทำมันจำได้แต่ตัวเราเองอาจจะสมองเราอาจจะคิดว่าเราทำเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ถามว่าเรารู้ไหมว่าเราเคยทำเรารู้ครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะ memory อยู่ในจิตวิญญาณเราอยู่แล้วดังนั้นเมื่อดวงจิตทุกอย่างมันตรงกันเนี่ย มันก็ตามสืบหากันได้กันเจอหลายๆคนบอกว่ามันเป็นผีเหรอ ก็คืออย่างนี้ฮะคือบางคนบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรมีทั้งรูปทั้งมีแบบที่เป็นคนและเจ้ากรรมนายเวรในลักษณะลักษณะของวิบากกรรมและถามว่าเป็นวิบากกรรมแบบไหนก็คืออย่างนี้ฮะคือเวลาสมมติเราเราเราไปทำกรรมกับคนนี้ไว้เราไปโกงคนนี้ไว้ในชาติก่อนเราเคยชอบโกงโกงโกงคนนู้นโกงคนนี้เยอะ ถามว่าพลังงานที่เราไปโกงเขาวิบากกรรมตรงเนี้ยมันก็ตามตามมาที่เราเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยกระแสทุกอย่างมันก็ตีกลับตีกลับยังไงเช่นเราเคยไปโกงคนนี้ไว้วิบากกรรมบางอย่างมันก็ตีกลับให้เราได้เป็นคนถูกกระทำบ้างเพราะว่าแรงกระทำกับแรงถูกกระทำมันย่อมเท่ากันดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยถามวิบากกรรมมันไม่ใช่ผีแต่หลายๆคนบอกว่าทำไมชีวิตไม่เจริญรุ่งเรืองเลยเราเนี่ยไปแก้กรรมกันเถอะเราไปทำกรรมอะไรไปแก้กรรมอยู่นี้ทำทำพิธีทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะได้แก้วิบากกรรมอย่างนี้ ถามว่ามันแก้วิบากกรรมได้จริงไหมคือแก้วิบากกรรมเนี่ยต้องถามก่อนว่าเราได้ทำบุญอะไรที่เรานั้นเปลี่ยนอุปนิสัยบางอย่างเราไปมากแค่ไหนยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเราอ่ะโดนโดนโกงตลอดเลยทำแล้วก็โดนโกงโดนเอาเปรียบตลอดเลย เรารู้สึกว่าเราอ่ะ อ่า มีติดหนี้กรรมอะไรบางอย่างดังนั้นถ้าเรายอมรับว่าเราเคยทำผิดเราเคยอาจจะเคยโกงเข้ามาก็ได้เราถึงถูกโกงทุกอย่างมันมีเหตุและผลเราก็ทำบุญและเราก็ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรสำนึกผิดว่าต่อไปนี้เราจะสร้างความดีเราจะไม่คดโกงอะไรแม้ต่อหน้าหรือลับหลังแต่ถามว่าคนที่เคยโกงเข้ามาเนี่ยในจิตใต้สำนึกมีโอกาสที่คิดจะโกงไหมมันย่อมมีติดอยู่ติ่งๆครับเพราะว่า สัญญาคือนิสัยเดิมมันมันยังข้ามภพข้ามชาติมา ถามว่าแล้วพวกเนี้ยถ้าเขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอุปนิสัยต่างๆได้เนี่ยวิบากกรรมที่เขาเคยถูกคนอื่นโกงทำในชาติปัจจุบันมันจะหมดไปไหมมันก็จะเบาบางไปด้วยบุญที่เขาสร้างพยายามทำบุญสร้างกุศลเป็นคนที่จากที่จะเคยโดนโกงก็เป็นคนที่เสียสละอ่ะหมั่นให้ทานทำบริจาคทานด้วยความตั้งใจด้วยความจริงใจอยู่สม่ำเสมออันนี้คือเป็นลักษณะเราถูกวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรเป็นลักษณะวิบากกรรมและถ้าเจ้ากรรมนายเวรลักษณะคนล่ะเราก็มักจะไปเจอคนเพื่อนเราจะอาจจะไปเจอเพื่อน แบบรู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากสนิทกับเพื่อนคนนี้จังเลยแต่เพื่อนคนเนี้ย เขาก็มาคบกับเราแต่เขาก็มักจะหลอกเรานะหลอกเอาเงินเราโกงเราทางงุ่นงี้เราก็รู้ว่าคนนี้มันจะเอาเปรียบเราแล้วมันก็จะโกงเราเราก็ยังให้มันโกงให้มันเอาเปรียบก็เพราะว่าเราเคยไปโกงเขาไปเอาเปรียบเขาแต่ถามว่าตัวเขารู้ไหมว่า ชาติที่แล้วเขาเราเราไปโกงเขาเขาไม่รู้ตัวหรอกแต่เขารู้ว่า พอเขามาเจอเราเขารู้สึกว่า เขาอะ อยากจะเอาของเราเขารู้สึกว่าเราอะ เอาได้ ให้เอาเงินเขาโกงเขาเขาไม่ว่าหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าจริงๆแล้วเขาไปโกงกับทุกคนไหมเขาก็ไม่ได้โกงกับทุกคนนะแต่กับเราทำไมเขาโกงทำไมเขาเอาเปรียบเราอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเขากลับไปมีน้ำใจคนนู้นคนนี้ด้วยซ้ำแต่ทำไมทีกับเราทำไมเขาเอาเปรียบเราทำไมเขาโกงเราเขาก็ไม่รู้ตัวนะแต่ความรู้สึกว่าถ้าเป็นกับเราเขารู้สึกว่าเขา ทำไมเขาถึงอยากทำก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือเขาตอบไม่ได้อันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรในรูปลักษณะของการการเป็นเป็นเป็นคนเราจะเห็นว่าถามว่าอ้าวแล้วเจ้ากรรมนายเวรมันเป็นวิญญาณเป็นผีเหรอมันไม่ใช่วิญญาณเป็นผีครับยกตัวยกตัวอย่างมันเป็นเขาเรียก กระแสกรรมอย่างนี้นะฮะกระแสกรรมคืออะไรเห็นนะผมเปิดมาจะเห็นควันไหมฮะ เห็นไหมฮะคือกระแสกรรมก็คือพลังงานกรรมอย่างหนึ่งพลังงานกรรมที่ เขาเคยจดจำสิ่งที่ถูกกระทำแล้วเขาก็ถ่ายทอดพลังงานกรรมอันนั้นไปยังสสารหรือไปยังสังขารร่างกายอื่นๆแล้วพลังงานเนี่ยมันจะดึงดูดไปหาผู้ที่เคยกระทำกรรมอันนั้น ดังนั้นถามว่าถามว่างั้นเราก็แก้กรรมไม่ได้เหรอเราแก้วิบากกรรมไม่ได้เหรอจะเล่าให้ฟังครับมีคนที่เขาเป็นเศรษฐีนะฮะหลายๆคนเลยที่เกิดมาแล้วพ่อแม่ยากจนพวกเขาจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่า เขายอมรับชะตากรรมนะ เขายอมรับชะตากรรมที่ทำให้เกิดมาแล้วเขาจนแต่เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อ อ่า ไอ้ก็แบบเขายอมรับวิบากกรรมที่เขาต้องเกิดมาจนแต่เขาไม่ยอมแพ้ในชะตากรรมที่เขา ที่เขาเกิดมาจนอ่ะเขาไม่ยอมแพ้เขายอมรับว่าเขาเกิดมาจนแต่เขาไม่ยอมแพ้ดังนั้น เขาก็ อ่าเปลี่ยนวิบากกรรมเขาให้เป็นพลังงานเป็นพลังในการที่เขาจะขยันขึ้นเขาต้องอดทนขึ้นเขาสู้ขึ้นถามว่าเขาเหนื่อยเขารู้เขาเหนื่อยไหมเขาเหนื่อยแต่ถามว่าถ้าเกิดเขายังยอมแพ้ต่อความลำบากยอมแพ้ต่อความเหนื่อยยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต เขาก็จะหนีไม่พ้นจากความยากจนหรือความลำบากเลยแต่เมื่อใดที่เขา อ่าต่อสู้ต่อชะตากรรมเขานะถามว่าเขาทำบุญยังไงเขารู้เขายากจนเขารู้ว่าคนจนคนไม่มีมันลำบาก เมื่อเวลาเขามีเขาก็เป็นการให้เขาก็เผื่อแผ่เขาก็แบ่ง ถามว่าเขาแบ่งไงเวลาเขามีสมมติเขามีขนมมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบ่งให้กับเพื่อนร่วมงานแบ่งให้กับ คนที่อยู่แถวบ้านให้กับคนยากไร้ที่อยู่ในละแวกบ้านเขา เขามีน้อยเขาก็ให้น้อยแต่ให้โดยที่เขาไม่ลำบากนะพวกนี้แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีการเผื่อแผ่แบ่งปันตลอดดังนั้นเมื่อเขามีการแผ่เผื่อแผ่แบ่งปันเป็นการสร้างกรรมดีกรรมใหม่ที่มาพยายาม ลบล้างวิบากกรรมหรือกรรมเก่าที่เขาเคยได้ติดตัวมาจากอดีตชาติไงเมื่อเขาสร้างกรรมดีกรรมใหม่โดยการที่เป็นการให้ให้ทาน เมื่อเขาการมีการให้ทานถามว่ามันส่งผลในชาติปัจจุบันยังไงเมื่อเขาเผื่อแผ่ให้ทานคนที่อยู่รอบๆตัวเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนแถวบ้านอะไรก็ตามคนที่เมื่อเวลาเขาได้รับสิ่งของจากคนคนนี้ เขาก็รักและเมตตาคนคนนี้เมื่อไรที่คนนี้ทำธุรกิจการค้า คนพวกนี้แม้จะไม่อุดหนุนเพราะไม่มีเงิน เขาก็จะมาช่วยงาน มาช่วยทำงาน มาช่วยเอาสินค้าไปขายให้ ช่วยบอกต่อกับคนอื่นว่ามาซื้อสินค้าของคนนี้สิ คนนี้เป็นคนดีนะ มาอุดหนุนคนนี้สิ คนนี้เขานิสัยดี เขามีเมตตา เขาแบ่งปัน เขาเผื่อแผ่ แล้วก็จะมีแต่คนมาช่วยอะไรต่างๆ สินค้าต่างๆก็ขายดี เมื่อขายดีเขาก็มีเงินมีทอง ทุกคนก็มีแต่คนรัก มีคนเมตตา ก็ช่วยกันพัฒนาธุรกิจการค้า ก็รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น ดังนั้นอันนี้คือการสร้างความดี สร้างสร้างบุญกุศล และถามว่า อ่าการเปลี่ยนกรรมทำให้รวย เปลี่ยนกรรมอะไร เปลี่ยนกรรมในการที่เราให้ทาน การให้ทานบอกว่า โอ้ย ให้ทานแบบนี้เราไม่มีเงินจะให้ทานยังไง คืออย่างนี้ฮะ คือมีอ่าท่านพุทธทาสภิกขุท่านเคยบอกว่าการให้ทานเนี่ย ถ้าสมมติเราให้ทานในลักษณะให้แบบที่ต่ำกว่าที่เราใช้ชีวิตปกติ บุญเราจะได้ สมมติเราให้ไปร้อยหนึ่ง บุญเราจะได้แค่ประมาณอ่าหกสิบเจ็ดสิบ แต่ถ้าเราให้ทานเสมอคือสิ่งที่เราให้เนี่ย มันดีเสมอกับที่เราใช้ชีวิตแบบปกติประจำวัน บุญเราเราทำไปร้อยเราก็จะได้ร้อย แต่ถ้าเราให้ในสิ่งที่มากกว่าชีวิตประจำวัน มากกว่าสิ่งที่เราเคยได้กินได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราทำไปร้อย อันนี้ส่งผลบุญมันจะมากกว่าหนึ่งร้อยแต่มันจะมากไปเท่าไหร่อยู่ที่ผู้รับด้วย ถ้าผู้ให้เต็มใจที่จะให้ผู้รับเป็นผู้ที่ทรงศีล เป็นเนื้อนาบุญ บุญมันจะทวีคูณเป็นหลายร้อยหลายร้อยหลายแสนเท่า ดังนั้นยังมียกตัวอย่างอย่างมีคนคนหนึ่งนะที่ผมรู้จักเนี่ย เวลาแกทำบุญเนี่ย แกจะเอาแต่สิ่งดีๆให้ แกจะสั่งดีๆ ของดีๆ ของไหว้ผลไม้แกก็เอาดีๆ แล้วถามว่าเวลาแกทำธุรกิจเนี่ย แกผลตอบแทนมาแกกำไรมาทีสิบล้านห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้าน แล้วถามว่าโอ้ยเราไม่มีเงินที่จะไปทำบุญอย่างนั้นเยอะๆแบบแกหลอกเราจะทำยังไงอย่างนี้เราก็จนตาย ให้เปลี่ยนความคิดใหม่นะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยคือผมก็สงสัยหลายๆคนก็สงสัย ว่าเอ๊ะเราทำทานสมมติเรามีเงินอยู่ร้อยหนึ่งเราจะไปถวายสังฆทาน เราก็ใช้วิธีนี้คือเอาเงินหนึ่งร้อยแต่กระจายไปเลยว่าอ่ะไปซื้อข้าวสารสักยี่สิบไปซื้อน้ำปลาสักสิบบาท ไปซื้อน้ำตาล ซื้ออันนู้นสักนี้โอเค เฉลี่ยมาแล้วปุ๊บอาหารแห้งมาปุ๊บอ้าวได้หนึ่งร้อยแล้วเราก็ถามว่าของที่เราซื้อทั้งหมดเนี่ยมัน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 ได้ครบไหมได้ครบ แต่ถามว่าของที่เราซื้อพวกเนี้ย เราในชีวิตประจำวันเราใช้พวกนี้ไหมเราอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันก็ของธรรมดา เราก็เอาพวกนี้ไปถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์ก็ปกติก็ถวายสังฆทานปกติ แต่เทคนิคอันใหม่นี้นะครับ ก็คือสมมติเรามีเงินหนึ่งร้อย ให้เราไปซื้อของที่เราจะถวายสังฆทานนะเอาที่ดีที่สุดกว่าที่เราเคยได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นสมมติปกติเราเคยกินข้าวสารยี่ห้อนี้ปกติถุงหนึ่งสมมติทั่วไปนะถุงละหนึ่งโลเนี่ยปกติถุงนึงประมาณสักสามสิบบาท เราซื้ออย่างดีเลยข้าวหอมมะลิอย่างเกรด เอ เลยถุงละห้าสิบไปเลยแล้วเหลือห้าสิบบาทแต่สมมติเราเคยซื้ออ่าของใช้แบบนี้ปกติเราใช้ของแค่อ่าสักยี่สิบเราซื้ออย่างดีเลยรุ่นดีที่สุดเลยห้าสิบบาทเราใช้สองอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนบอกว่าฉันมีเงินแค่ห้าสิบบาท ฉันจะซื้ออะไรดีก็ซื้อสิ่งที่ดีที่สุดกว่าในชีวิตประจำวันที่เราใช้ปกติอย่างเช่นเราเคยใช้ยาสีฟันยี่ห้อนี้ อาจจะยี่ห้อปกติทั่วไปสามสิบบาทแต่ยี่ห้อที่ดีกว่านั้นซึ่งเรารู้ว่ามันมีสรรพคุณที่ดีมากเลยถ้าพระเอาไปใช้พระจะได้ของดีเลยมูลค่าห้าสิบบาทเราก็ซื้ออันนั้นเลยซื้ออย่างเดียวเลยหลอดเดียวเลยแล้วเราก็ไปถวายสังฆทานบอกว่าเออเนี่ยเราขอใส่บาตรหรือถวายสังฆทานอันนี้ให้กับพระเลยพระจะได้เอาไปใช้อย่างดีเลยแต่บางคนบอกว่าโอ้ยเอาอย่างดีไปพระเอาก็ไปไปก็ไม่ใช้ อันนั้นคือเป็นเรื่องของพระครับพระจะใช้ไม่ใช่เรื่องของพระครับแต่ถามว่า ความตั้งใจจิตของเราดวงจิตเราอ่ะบุญมันเกิดจากเจตนาจิตของเราเนี่ยมันมีความตั้งใจที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับพระแล้วเนี่ยแก่แก่สงฆ์แล้วเราคิดแก่หมู่สงฆ์นะเราไม่ได้พิพระเจาะจงรูปนั้นรูปใดรูปหนึ่ง บุญมันจะทวีคูณดังนั้นต่อไปนี้เวลาจะทำบุญเพื่อให้ได้ผลบุญในภพนี้ชาตินี้เกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์เกี่ยวกับความรวยเนี่ย ถ้าเรามีปัจจัยน้อยปัจจัยไม่เยอะซื้อสิ่งที่ดีที่สุดชิ้นเดียวหรือมากสุดสองชิ้นเอาที่ดีที่สุดกว่าในชีวิตประจำวันที่เราซื้อ ถวายเป็นสังฆทานหรือเป็นใส่บาตรก็ได้ชิ้นเดียวก็ได้หรือบางคนบอกว่าฉันเวลาทำบริจาคเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีตามเว็บไซต์ให้โอนฉันโอนเลย อ่าเว็บไซต์ละสิบบาทสิบบาทสิบที่ก็หนึ่งร้อยฉันทำอย่างนี้ฉันจะได้ทำทีเดียวสิบที่เลยอย่างนี้กับทำแบบไหนดีที่จะได้อานิสงส์เยอะก็ไปดูเลยว่าที่ไหนที่เขาอ่ามีความตั้งใจอยากจะสร้างโบสถ์วิหารหรือมีการที่ว่าจะไปสร้างบุญที่เรารู้สึกว่าเราแบบอยากจะทำบุญนั้นแล้วได้อานิสงส์สูง เราเลือกที่เดียวแล้วทำไปเลยหนึ่งร้อยสมมติเราทำทำสิบบาทสิบที่ใช่ไหมกับทำหนึ่งที่หนึ่งร้อย ถามว่าเราทำหนึ่งที่หนึ่งร้อยแบบตั้งใจ แล้วก็มีความรู้สึกปิติใจกับบุญหนึ่งร้อยตรงนั้นเราได้มากกว่าสิบบาทสิบที่นะฮะถามว่าทำไมถามว่าการที่เราจะมีความตั้งใจถ้าถวายหนึ่งร้อยเนี่ยการที่กดไปหนึ่งร้อยเนี่ยมันใช้ความพยายามความเสียสละความตัดชั่งใจในการที่เราจะกดไป ทำบุญหนึ่งร้อยเนี่ย มันมีความมุ่งมั่นมากกว่าสิบบาทกระจายสิบบาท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 เพราะรู้สึกว่าสิบบาทมันไม่เดือดร้อนนี่สิบบาทอีกที่ก็สิบบาทอีกที่ก็สิบบาทอีกที่ก็สิบบาทได้บุญไหมได้บุญครับแต่มันไม่ได้รู้สึกถึงความรู้สึกว่ามุ่งมั่นดังนั้นคนที่ทำบุญแล้วมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่อยากจะให้ อ่าพระได้สิ่งดีๆให้คณะสงฆ์ได้สิ่งดีๆได้สิ่งเกิดประโยชน์เนี่ยอานิสงส์มันจะตอบแทนในภพนี้ชาตินี้ยิ่งถ้าเกิดไปเจอพระอริยะยิ่งตอบแทนในภพนี้ชาตินี้เลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูเรื่องว่าเจ้ากรรมนายเวรและเรื่องเทคนิคในการทำบุญทำทานและแบบว่า ปัจจัยน้อยมีเงินน้อยแต่ทำแล้วได้ผลแล้วได้อานิสงส์เร็วในชาตินี้ภพนี้ชาตินี้นะครับหลายๆคนก็บอกว่าทำบุญแล้วเนี่ยอยากจะทำให้เราอ่าได้บุญได้เร็วเราจะทำยังไงให้เทวดามาช่วยเราเวลาเราขอพรคือเวลาเราทำบุญหรือใส่บาตรกรวดน้ำแล้วเนี่ยให้เราระลึกนึกถึงเทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเราด้วยขอให้ท่านเนี่ยได้มาร่วมอนุโมทนาบุญหรือให้มาเชื่อมบุญกุศลที่เรากำลังทำในปัจจุบันด้วยเพื่อให้ท่านได้โมทนาบุญแล้วให้ท่านนั้นเมตตาเราด้วยในภพนี้ชาตินี้แล้วบางทีปาฏิหาริย์สิ่งที่เราไม่คาดฝันแล้วเราจะได้มาแบบปาฏิหาริย์นะครับโอ้ยขอดมสมุนไพรหอมก่อนนะ อันนี้นะ สมุนไพรหอมชานะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเนี่ยฮะหอมเย็นชื่นใจครับ หอมเย็นหอมนานนะครับก็คือวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นช่วยเมตตาอุดหนุนสินค้าเทียนหอมผมด้วยนะครับขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับกราบขอบพระคุณครับ